สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับขนมและมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลองชิมมันฝรั่ง น้ำโค้กแล้วก็มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ จริงๆนะครับผมซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่กล้ากินไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะครับ แต่วันนี้นะครับมีเพื่อนสนิทมานะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนมาร่วมชะตากรรมด้วยกันนะครับ และสองคนนั้นก็คือนี่นะครับกิฟกับปั่นนะครับกิฟกับปั่นนะครับ ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับ เป็นเพื่อนซี้ที่สุดเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาร่วมชะตากรรมนะครับในการกินของเผ็ดนะครับ เป็นไงบ้างรู้สึกไง
ต้องลอง
หน้าจิตจานมาก
ครับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็มาเที่ยวที่บ้านนะครับ ผมก็เลยให้เพื่อนๆมาช่วยกันชิม อ่ามาม่าและขนมที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ
ทั้ง 3 อย่างนะครับก็จะมีความเผ็ดอยู่ที่ 1 ล้านสโควิลนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าพริกปีศาจนะครับ
Okay.
แล้วสองสาวนี่เผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าหนึ่งล้านสโควิลไหม
อาจจะมากกว่านั้น
น่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มชิมมันฝรั่งกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ
เราเตรียมใจกันแล้วใช่ไหม
เตรียมใจมายัง
นั่นสิ
เชื่อไหมซื้อมาเราทำใจอยู่นานนะจะกินคนเดียวก็กระไรวันนี้เพื่อนๆมาได้จังหวะพอดีนะครับ ก็เลย
ซื้อซื้อมานานยัง
ซื้อมาก็หลายเดือนแล้วนะครับทำใจ
ดูหมดดูซิมันหมดอายุหรือยัง
ดูก่อนเอ้ยยังยังหมดหมดปียี่สิบสองหมดปีหน้า
อ๋อ แล้วไป
Okay.
นี่ถ้าเพื่อนๆมาปีหน้าคงต้องทิ้งอ่ะ
ลองดิ
อืม
อืม
ดูไหนไหน
แผ่นสีดำมาเลยอ่ะ
ไหนกิน เดี๋ยวกิน อืม
อืม ขึ้นจมูกที่มันจะฉุนๆอยู่นะ
อืมกลิ่นฉุนๆเหมือนกันนะครับกลิ่นเหมือนพริกพริกเนาะกลิ่นแบบเผ็ดๆนะนะ
กิน อืมกินแบบชุนๆนิดๆนะ ลองดูลองดู
โอ้มันก็จะมีแบบแตกๆมาหน่อยนะครับ มาครับ เราก็จะลองชิมนะครับ ใครกินก่อนอ่ะพี่กินก่อนไหม
กินพร้อมกันเลย
เอาพร้อมกันเลยนะ
เออ
เออ
อ่าโอเคมาคนละแผ่นครับ
ใช่ ใครเปิด
นี่ครับเพื่อนๆแผ่นสีดำๆเลยนะอ่ากินพร้อมกันเลยมาชน
มาชนชน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ซ้ำ
เอ้ย
นะครับ พร้อมกันเลยนะ
อืม
อืม มันมีความชาชา
อืม อืม
อืม
สำหรับสายเผ็ดแบบเรานี่ชิวๆนะคะ ได้อยู่นะ
แรกแรกแรกๆยังไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม
พอเคี้ยวไปสักพักหนึ่งมันค่อยจะจะได้ความเผ็ดขึ้นมานิดนึง
อร่อยอยู่อ่ะ
อืมแต่ว่าพอกินได้นะครับ ก็อร่อยนะ
Okay.
แอบแสบลิ้นนิดนึงสำหรับคนที่พอกินเผ็ดได้
อืม
อืม อันนี้ชิวเลย
กรุบกรอบ
อร่อยด้วยเนาะ
อืม
ถือว่าอันนี้ผ่านเนาะไม่เผ็ดมากเกินไป
โอเค
ได้
เนาะ
รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็พอกินได้อร่อยอยู่นะ ก็มีความเผ็ดนิดๆครับ เพื่อนๆที่ชอบความเผ็ดก็มาลองดูนะครับ
หากินกันได้นะคะ
Okay.
ต่อไปนะคะ เราจะมาลองชิม Ghost Pepper Cola นะคะ หรือโค้กเผ็ดที่สุดในโลกเนาะ
โอ้โห
เราไม่เคยกินอะไรแบบนี้นะ แล้วไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกัน
รสชาติจะเป็นไงเนอะ มันจะเหมือนโคลาทั่วไปไหมเนอะหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
รสชาติมันจะเป็นยังไง
อ่ะนะครับ
อ่ะคุณผู้ชายแกะค่ะ
เราก็จะ
คุณผู้ชาย
นะครับเราก็เตรียมพร้อมนะครับ
อืม
ปาร์ตี้โค้กเผ็ดนะครับ
อ่ะ ฟังเสียง
อื้อหือ
อื ม
หือ
อืมสุดจริงด้วย
หือแค่กลิ่นก็ฉุนแล้ว เอาคนละนิดแล้วกันเนาะเพื่อนๆ เพราะว่ามันกลัวเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก
เคยกินแต่โค้กหวานเนาะ
อันนี้อะไรโค้กเผ็ด
ใช่
เป็นไงบ้างกลิ่นอ่ะ
อืมฉุนจริงอ่ะฉุนมากเลยมาลอง
ไม่กินได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว
มา
มา วันนี้เราจะทำให้ผู้ชม
หืม
ดูนะว่ามันเป็นยังไง
มา มากินกัน ความรู้สึกเหมือนเราดื่มน้ำร่วมสาบานกันเลยเนี่ย
กูเลิกเป็นเพื่อนกับพวกมึงได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
แล้ว อ่ะหนึ่งสองสามไม่ชนเหรอ
อ่ะชนชน
อ่ะหนึ่งสองอ่ะ
ไม่ลองซ้ำอื้อหือฉุนน่ะโอ้โหฉุนกินนะครับ มันเป็นกลิ่นแบบโคลานะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแบบว่ากลิ่นพริกด้วยอ่ะ แล้วพอกินมันมันเข้าไปในจมูกโอ้โหไปทั่วหมดเลยอ่ะ
ผมยังไงไม่รู้
ดูนะ
เออใช่ไหมกลิ่นจะออกขมๆหน่อยๆนะ
เนาะ
ดูน้ำในตา
โอ้โหน้ำตาจะไหลเลย
ไม่ไหวว่าพอพอสำหรับอันนี้พอ
จะก็ถือว่ากินได้
เวลากินนะครับก็เอาแค่จิบๆก็พอนะครับ อย่าอย่ากินแบบรวดเดียวนะครับ เพราะแม่งเดี๋ยวมันจะสำลักนะครับ
ขึ้นจมูกด้วย
ก็จะมาเริ่มมาม่าเผ็ดทั้ง 3 รสชาติเลยนะครับของผมนะครับก็จะเป็นรสฮาบาเนโร่กิมจิซุปนะครับ ก็จะอยู่ที่ 350,000สโควิลนะครับ
ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นรส spicy chicken เป็นมาม่าแห้ง อยู่ที่หนึ่งล้านสโควิลค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ Spicy Chicken Cheese Flower นะคะอยู่ที่
โอ้
1 ล้านสกอร์วิวค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ
เหมือนทำใจไงไม่รู้
ดูสีเหมือนน่ากินเนาะ
สีสันเนื้อเขียวแดงเหลือง
อันนี้ดำนะอืมมันเผ็ดตรงนี้
เขียวแดงดำ
อ๋อ
มันจะมีซอสให้เรากับเครื่องปรุงมั้งครับหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เป็นมาม่านะครับ
Okay.
อ่า อันนี้นะคะรสใหม่เนาะ ก็จะมีซอสสองอันนะคะ แล้วก็จะมีช้อน แล้วก็เส้นจะออกสีดำๆ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้มีซอสซองเดียว แล้วก็มีซ่อมให้
กิฟแอบกินซอสไปหรือเปล่า
ใครจะบ้า
เนี่ยของเธอเหมือนกันมั้งซอสเผ็ดเหมือนกันเนี่ย
เออ เนี่ยเห็นไหมน้ำ
อืม
ทอง
ร่วงเนาะเราค่อยๆเท
ถ้าเด็กๆทำนะคะ อาจจะต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ
Okay.
แต่เด็กๆคงไม่กินเผ็ดหรอกมั้ง
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ใช่
ปั่นแล้วเราก็ต้องเจาะตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเจาะกันตรงนี้
ใช่ให้จอดตอนที่เราจะเทน้ำทิ้งหมด
อืมโอเค
เขาไว้กี่นาทีนะ อันเนี้ยสองถึงสามไหม ไม่ใช่สี่ถึงห้านาที
โอเค
สี่ห้าทีใช่ไหม
โอเค
ทิ้งไว้ก่อน
อ่ะพุทธ
ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่รอมาม่าสุกนะคะ เราทำอะไรกันดี
เขาเขียนด้วยนะว่า เตือนแล้วนะ เผ็ดมาก
อ๋อมีคำเตือน
มาม่าทั้งสามอย่างนี้นะครับ เป็นของมาเลเซียนะครับ ก็มันเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษเอา
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมีไทยล่ะ
อันนี้อันนี้อยู่ในไทยไง
อ๋อ นั้นอยู่ในไทย
ใช่
อินเตอร์ไปอีก
อันนี้ต้องใส่เครื่องนะ เพราะว่าของเรามันเป็นซุปเราต้องใส่เครื่องปรุงไปเลย
อืมของเราแห้งเอาก่อนเนาะ
ของกิ๊บกับป่าเป็นแบบแห้งทำเสร็จจะเทเทน้ำทิ้งใช่ไหมของเราเป็นแบบน้ำเราทำเสร็จปุ๊บเอาไปเททิ้งเลย
ใช่
ไม่กิน
ไม่กิน ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เอาเอาใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ซองไอเนี้ยเครื่องปรุงเขาเยอะเนาะ
ก็
อืมเยอะดีนะ
ก็เผ็ดด้วยอะ
อืม
ดูดิโอ้โหซอสดำเมี่ยมเลยอ่ะเฮ้ย
อื
อื้อหือกลิ่นฉุนไปเลยทีเดียว
ม
อืมกลิ่นมาถึงตากล้องเลย
นึกถึงอารมณ์มาม่าเกาหลีเลยอะแต่นั้นมันไม่เผ็ดเท่านี้อะ
ลองแล้วเหรอ รู้ได้ไง
เดาเอา
และอันนี้จะเป็นเส้นสีขาวเนาะ
เรื่องของเรา
เออของ
สีด
เส้นสีดำ
เธอเส้นสีดำใส่ได้ไหม
ได
ำ ได้
เทน้ำทิ้งเสร็จปุ๊บเส้นเส้นก็เททิ้งไปเลยนะ
เอาได้ได้
ดีนะ
เอาเอาเอาแต่น้ำไว้
น้ำไว้
กระป๋องโยนทิ้ง
โอ้ย
เส้นดำเมี่ยมเลยอ่ะ
ดูสิคะ โอ้ แค่เส้นก็น่ากลัวแล้ว
กลิ่นเป็นไงกลิ่นซอส
อ๋อหอมหอม
หอมใช่ไหม
ใช่ โอ้ยดูสิคะ เห็นหอมหอมอย่างนี้ เผ็ดเปล่า ถึงไหนไม่รู้
น่าจะไม่เหลือ
ไม่เหลือ ว้าว อือหือ
อืมกลิ่นฉุนมาเลยอ่ะ
ใช่ พี่เอาเพื่อนมาทำอะไรอะ
กลิ่นฉุนมาเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยดู
ดูความสี
สีโอ้โหสีน่ากลัวเส้นดำๆแล้วใส่ซอสดำๆไป
โอ้ my god
เออใช
โอ้โห่
อันนี้นะคะก็จะเป็น
ต่อไปต่อไปจะ
Ghost Pepper Cheese นะคะ
อันนี้ของปัดก็เส้นดำเหมือนกันนะ
สีดำเหมือนกันชึบอ่า นี่นะคะ เป็นเส้นสีดำนะ
เขาก็มีกลิ่นหอมของเส้นเหมือนกันนะใช่ไหม
อืม อืม ใช่ เหมือนก็กินมาม่า
อ่ะงั้นงั้นงั้นกินแต่เส้นได้ไหม
เออกินมาม่านะ
อันนี้ไม่ต้องแกะ
อันนี้ไม่ต้องแกะ
ช่วยช่วยเราได้นะทุกคน
มันก็ไม่เข้าคอนเซ็ปต์สิ
เออ
กินของเผ็ด
อื้อหือ
อ่าเหลืออีกซองหนึ่งนะคะที่ต้องใส่
อันนี้เป็นผงชีสนะครับโอ้สีส้มมาเลยอ่ะ
เหมือนผมใส่ในเฟรนช์ฟรายเลยอ่ะ
เออผมคิดแบบหืมฟุ้ง
ใช่
อันนี้แหละปลอดภัยยังไงไม่รู้
อ่ะ นะครับ ดูคนคนก็เหมือนจะไม่มีแรง
ใส่ผมคิดไปก็ไม่ต่างจากของกิฟเลยเนาะ
เออ ใช่
เหมือนได้กลิ่นหอมของชีสอะแต่เป็นกลิ่นมาม่าเผ็ด
ใช่
เฮ้ยทำไมหอมขนาดนี้
อยากกินแล้วล่ะสิ
กลิ่นเย้ายวนแต่รสชาตินี่ไม่รู้
กินเย้ายวนใช่ไม่รู้ จะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน
ใช่ครั้งแรกนะครับในการกินมาม่าเผ็ด
ใช่
เลเผ็ดแล้วก็โค้กเผ็ด
ใช่ อ่ะ
อื้อหือกลิ่นหอมกิมจินะครับ หอมฉุยเลยเนี่ยโอ้โหดีอ่ะควันขึ้นเลยอะเพื่อนๆสักคำไหมครับ เราก็จะเริ่มจากเผ็ดน้อยก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นฮาบาเนโร่กิมจิซุปนะครับ
Okay.
อันนี้ก็จะเผ็ดที่350,000สโควิลนะครับอ่าเพื่อนๆเรามาลองชิมนี้กันก่อนเลยนะ เกี่ยวเลย
อื ม มาเรามาลองกินกัน
แหม้แล้วก็เลือกคำใหญ่กันซะด้วย แต่ละคน
อืม
หอม
หอม
กลิ่นหอมน่ากินนะเดี๋ยวรสชาติก็น่าจะเผ็ดมั้ง
อันนี้หอม
อ่ะลอง
พร้อมยัง
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
ทนไหม
ไม่เอาแล้ว อืม
อืม
มาอร่อย
อืม
อันนี้อร่อย
อร่อยนะ ก็ไม่ค่อยเผ็ดมากนะ
ใช่ ใช่
ก็คนที่ชอบเผ็ดน้อยก็กินได้นะครับ
อร่อยเลยเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์เวลากินไปเรื่อยมันจะเผ็ดตามหลังขึ้นเรื่อยๆเปล่าไม่รู้ว่า
ใช
อืม
่
ไม่ได้เราแค่ชิมแค่คำเดียวนะ
ใช่ใช่
ถูกต้อง
อันนี้ใช้ได้สำหรับคนที่กินเผ็ดน้อย
อันนี้ใช้ได้ ใช่
ต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มรสน้องใหม่ก็คือรสชีสนะครับอ่าดูกัน
ตักเลยตักเลย
อ่ะตักเลย
อ่ะตักเลย อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเลยนะครับ เผ็ดที่หนึ่งล้านสโควิล
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆด้วย
อันนี้
คำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่
ได้จ้า
ใหญ่มากเดี๋ยวไปต่อไม่ได้นะเว้ย
แอบที่ตัวเองดู
อ่ะ มากันอยู่ด้วยอื้อ
ดู
ๆ อันนี้ก็มีความชีสก็มีความชี
หือกลิ่น
เออ
สนะ
เออ
มีความชีส
แต่มีกลิ่นหอมชีสนะ
Okay.
อ่าหนึ่งสอง
ออกเค็มๆชีส
นะเค็มๆแบบรสจัด
อืม
กินเข้าไปรู้เลยว่าเป็นชีสอ่ะ
อืม
ตอนแรกยังไม่ค่อยเผ็ดนะเพราะเนี่ยรู้สึกเผ็ดตามหลังเลยอะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่
ความเผ็ดนะ
อืมใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าลองกินเรื่อยๆเรื่อยๆ ความเผ็ดน่าจะแบบเยอะขึ้นเนาะ
หูแรงขึ้นเนี่ยเริ่ม
ใช่
อืม
ขึ้นแล้วเหงื่อเริ่มตกเอาอย่างงี้ถ้าผู้หญิงเวลากินเผ็ดร้องไงอ่ะ
โอ้ย
กิฟมันไม่ใช่นะ
ร้องไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
ปาดอันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ร้องซี้ดเหรอ เดี๋ยวก็สิบแปดบวกพอดีอ่ะ
แย่เล่นค่ะ
เผ็ดตามหลังแล้วเนี่ย
เออหมายถึงว่ากินไปกินไปแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม ตอนแรกไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ไม่เป็น
แสบมันมันขึ้นมันขึ้น
เนี่ยน้ำตาไหลเลยอะเนาะ
เริ่มแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้วโอ้แล้วนี่ไหวไหมวะ
อืม
เริ่มแล้ว
เหงื่อตกเลยอ่ะอื้อหือ
อืมแซ่บ
นี่แค่คำเดียวเองนะ แล้วคิดดูว่ากินทั้งถ้วยเป็นไง โอ้โห
เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต่อเลยไหม
เนอะมาถ้วยสุดท้ายเลยครับ
อ่ะ มา
อ่ารสพริกปีศาจนะครับถ้วยนี้นะ
มามาลองดู
อ่า
คำใหญ่ๆนะ
อื้อหือ
หืมอยากให้คนพูดเอาตังค์มาเหลาบ้าง ให้บัตรตั้งก่อนเลยดีกว่า เอาดิ
ไม่เอา
เอาตักเลยคำใหญ่ไม่เหรอเธอพูดอ่ะโอ้ยเผ็ดอ่ะ
อ่ะ มา
เนาะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมเออสอง
หนึ่งสองสามอื้อหือ
อืม
อืม
กินปุ๊บเผ็ดจี๊ดเลยอ่ะดีเหงื่อตกเลย
ไม่มีคำบรรยาย
ถ้วยที่สามแล้วรู้สึก โอ้โห
กิฟกินเผ็ดเป็นไงบ้างอ่ะ รู้สึกไง
กินเป็นคนกินเผ็ดนะ
อ่าเห็นกินส้มตำทีหูใส่พริกหลายเม็ดเลย กินมาม่าเผ็ดนี่เป็นไง
โอ้ยชิวๆไม่ชิวๆไม่เอา
เอาอีกไหม
เอาไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรเพื่อนเกรงใจ
เผ็ดเผ็ด
นะ
อ๋อปากแดงเลย
กินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนเถอะไม่ไหวแล้ว
ขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
กินแล้วก็เถอะ
อืม
กินน้ำหวานน่าจะช่วยได้มั้ง
โอ้ยจริง ๆ เนาะเวลากินแล้วแบบ ยิ่งเป็นยิ่งเป็นถ้วยที่สามอ่ะแบบ
อื้อหือ
ปล่อยเวลานานขึ้นยิ่งเผ็ดขึ้นนะถ้าใครชอบกินเผ็ดต้องลองเนาะแบบเนี้ยจริงค่ะ
กินเผ็ดนานมากเลยอะโอ้โห
แสบลิ้น
ความเผ็ดอะมันนานแสบลิ้นเลย
ใช่
เผ็ดมาก
อ๋อแต่สำหรับกิฟนี่คิดว่ากิฟทนได้อยู่นะ แต่แต่แต่ไม่แน่ใจว่าถ้ากินหมดถ้วยนี้จะทนไหวหรือเปล่า
แต่เราเป็นคนกินไม่ค่อยเผ็ดมากอยู่แล้ว พอมาเจอถามว่าคำแรกอ่ะ
แรง
มันยังกินได้นะ
ทนได้อยู่นะ
อืม แต่พอแบบมันกลืนลงไปแล้วอ่ะ คือมันเผ็ดติดลิ้นน้องเฮียเป็นไงมั่ง
โอ้โห เผ็ดมาก กินน้ำหวานไปหมดแก้วก็ยังไม่หายคือเหตุผลที่เราไม่กล้ากินคนเดียวต้องรอชวนเพื่อนมากินเนี่ย <laughs> ให้มันร่วมชะตาเดียวกัน
รักจัด
อ๋อเนาะได้เวลาพอดี
รักกัน โอ้ยเนี่ยดิเผ็ดจนปากบานเลยไหมปากแดงเลยอะมาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรสชาติกันนะครับ
อืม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 
อะไรนะ
อืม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 
<laughs> เผ็ดจนพูดไม่ได้นะครับรสชาติรวมๆของมันฝรั่งเผ็ดโค้กเผ็ดมาม่าเผ็ดนะครับที่เป็นของมาเลเซียนะครับ ก็รสชาตินะอย่างมันฝรั่งเนี่ยก็พอกินได้นะครับก็เผ็ดถือว่าเผ็ดน้อยนะ ส่วนโค้กเนี่ยก็รสชาติก็จะพอเราเทปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันจะตีขึ้นจมูกฉุนเลยนะครับ พอกินไปเสร็จปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามีกลิ่นโคลาแล้วก็จะมีขมๆนิดนึง
ใช่
อ่าแล้วก็ส่วนมาม่านะครับ ก็จะอันนี้จะเผ็ดน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเผ็ดนะ แล้วก็จะเป็นสองอย่างนี้ก็ถือว่าโอ้โหกินแล้วไปเผ็ดเลยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไม่เหมาะกับการที่เราจะกินแข่งกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดสำลักขึ้นมาเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ
โอ้มันเผ็ดนะเนาะ
ก็ค่อยๆกินเนาะอืม
ส่วนขอเน้นว่าเนี่ยไม่ควรกินกระดกไปเลยนะคะ แต่ว่าค่อยๆจิบดีกว่า เพราะว่ามันฉุนแล้วก็มันรู้สึกเผ็ดจริง ๆนะ
แม่เดี๋ยวสำลักเนาะ
เรื่องสำลักใช่ค่ะ
อ่ะเด็กๆนะครับที่จะกินนะครับก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับ ไม่งั้นอาจจะสำลักได้นะครับ เพราะว่ามันเผ็ดนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีก เพื่อนๆเราติดตามชมดูนะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ไป เลิก ไอ้กิ๊ฟเอาไปกินให้หมดเลย
อันอันนี้รักกันใช่ไหม
ได้
ไม่ไหวแม่